สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะเน่งก็มามาพบกับรถเข้าใหม่ New Arrival ที่ฮอตมาก ๆ นะคะ เพราะว่าเป็น C Class W สองศูนย์สี่ Facelift ที่ออปชั่นเต็มที่สุดคันหนึ่งในประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคัน หลังคาแก้ว Panoramic Roof ทั้งบาน แล้วก็ภายในเป็นจอ command รุ่นท็อปอีกด้วยค่ะ จะสวยจะเลิศขนาดไหนนะคะ ตามเน้งไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ดูภายนอกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เนี่ยดูสวยดูสปอร์ตสุดๆ ด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคัน ตั้งแต่กันชนหน้า AMG นะคะ ที่มีเส้นสายสุดสปอร์ต แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี Daylight ค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ เราจะเห็นตัววงกลมนะคะ ตรงนี้ที่เป็นโครเมียมนะคะ มีเขียนอยู่ว่า Intelligent Light System ค่ะ C Class น้อยคันนักค่ะ ที่จะมาพร้อมกับไฟหน้าอัจฉริยะ Intelligent Light System ที่สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัย แล้วก็ปรับความสว่างความมืดตามการขับขี่ได้อีกด้วยนะคะสำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ Facelift เนี่ยท่านจะเห็นว่าคันอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าตัวฮาโลเจนตัวธรรมดา น้อยคันมาก ๆ เลยที่จะได้ไฟหน้าอัจฉริยะนะคะ ที่มาพร้อมกับตัวโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะ ไฟ แอล อี ดี รูปตัว C แล้วก็เส้นไฟ แอล อี ดี ด้านล่างแบบคันนี้นี่เองนะคะ พาทุกท่านมาดูรอบคันกันดีกว่าค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ AMG Sport Package และล้อแม็ก AMG ขนาด สิบแปด นิ้วลาย เจ็ด ก้านค่ะ ล้อแม็ก AMG ของเรานะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ที่มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ประกอบออกมาจากโรงงานเลยทีเดียว แล้วก็มาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรก Mercedes-Benz และจานเบรกขนาดใหญ่อีกด้วย ด้านข้างนะคะก็จะสวยงามด้วยตัวสเกิร์ตนะคะ AMG พร้อมกับตัวโครเมียมนะคะ ที่เป็นคิ้วโครเมียมรอบคันนะคะ ด้านหลังค่ะกันชนท้าย AMG มาพร้อมกับปลายท่อ AMG เปิดฝาท้ายมานะคะ จะมีที่เก็บของอันกว้างใหญ่นะคะ สไตล์ C Class สามารถที่จะบรรทุกของได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะคะ ชวนทุกท่านเข้ามาดูข้างในกันบ้างนะคะ แต่ก่อนจะเข้าข้างในค่ะ ให้เห็นก่อนว่าข้างนอกเนี่ยมีหลังคาแก้วสีดำนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ หน้าสุดเนี่ยไปจนถึงหลังสุดนะคะ ตอนอยู่ข้างในเนี่ยอาลังมากๆ เปิดไปค่ะข้างในภายใน AMG โอ้โห สวยงามหรูเลิศมากจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ รูปทรงเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะหนังสีดำนะคะพวงมาลัยค่ะ AMG นะคะ จะเป็นพวงมาลัย สาม ก้าน ด้านล่างเป็นปลายตัดนะคะ ประดับตกแต่งด้วยหนังนาป้าเนียนนุ่มสุดๆไปเลยนะคะ ส่วนภายในเนี่ย trim ก็จะเป็นลายอลูมิเนียม trim ค่ะ เป็น brush อลูมิเนียมลายนะคะ เป็นเส้นๆนะคะ เป็น brush นะคะ เหมือน hairline แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะไฟฟ้าเต็มตัวสิบทิศทาง สามารถที่จะ memory ได้ถึง สาม แบบนั่นเองค่ะเนงจะเข้าไปนั่งในรถนะคะ เดี๋ยวชวนทุกท่านเนี่ยเข้ามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าภายในนะคะเป็น AMG ทั้งคันนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความสวยงามมากๆ ขอเปิดหลังคาให้ทุกท่านดูกันก่อนเลยแล้วกันนะคะเอาสตาร์ทรถก่อน เสียบกุญแจเข้าไปนะคะ บิดกุญแจสตาร์ท หลังคาแก้วเนี่ยเขาจะมีชั้นผ้าอยู่ชั้นหนึ่ง เมื่อชั้นผ้าเปิดออก ก็จะสามารถที่จะชมวิวด้านนอกได้ แล้วก็สามารถที่จะเปิดชั้นหลังคาแก้วออกแบบนี้ได้อีกด้วย นะคะ อ่าเปิดหลังคาสว่างๆกันนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นภายในที่ดูใหม่มาก สวยงามหรูหรา น่าเป็นเจ้าของมากๆนะคะ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าคันนี้เนี่ยมีราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทแล้วนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท แต่ว่าเราได้เป็นเจ้าของนะคะ C Class สวยๆ ใหม่ๆ เลิศๆ ชุดแต่ง AMG Full Full แบบนี้คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ตัวนี้ยังเป็นจอ command ใหญ่นะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ เปิดไปเลยนะคะ ตัวจอ command สามารถที่จะเล่นวิดีโอได้ สามารถที่จะใส่แผ่น ดี วี ดี ได้ เมื่อเราใส่แผ่น ดี วี ดี เข้าไปนะคะ ก็จะสามารถที่จะเล่นได้ในระบบเสียง Dolby Digital แล้วก็ออกนะคะในลำโพง Harman Kardon ของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เราก็ได้ใส่วิดีโอ test ไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นยังมาพร้อมกับ Luxury Climate Control Option ปรับแอร์อุณหภูมิแยกกันได้ สอง ฝั่งนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ถึง สาม ระบบ ไม่ว่าจะเป็น E นะคะ Eco S Sport แล้วก็ M Manual นะคะ ถ้าท่านไหนชอบชอบการขับขี่แบบเกียร์ธรรมดา ก็สามารถที่จะ shift เกียร์ที่อยู่หลังพวงมาลัยตัวนี้ ในระบบเกียร์ Tiptronic ได้ด้วยนะคะ อ่า นอกเหนือจากนั้นค่ะ ภายในก็มีความสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลที่ดูใหม่เอี่ยมอ่องมากๆ มีช่องเก็บของนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดได้นะคะ มีช่องสายชาร์จ ยู เอส บี นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็มีความกว้างใหญ่ตามสไตล์ของ C Class เดี๋ยวจะพาเข้าไปนั่งกันดีกว่านะคะ เรียกว่านะคะเป็น C Class ที่เต็มที่สุดที่ท่านจะสามารถหาได้คันหนึ่งเลยนะคะ ด้านหลังนั่งได้สบายๆนะคะ C Class เนี่ยก็เรียกว่าเป็นรถเก๋งนะคะซีดานที่มีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ถ้าเทียบในเบนซ์ด้วยกันเนี่ยเขาเป็นรุ่น compact นะคะ แต่ถ้าเทียบในตระกูลรถญี่ปุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไซส์กลางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีความ กว้างขวางนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยรถเยอรมันเนี่ยออกแบบมาให้มีขนาดที่กว้างขวางใหญ่โตอยู่แล้วนะคะ ด้านหลังก็สามารถที่จะนั่งได้สบายๆแบบนี้เลยนะคะ หรือท่านไหนนะคะที่กำลังเปรียบเทียบ C Class กับ สี่ ประตูคันเล็กอื่นๆ อย่างเช่น ซี แอล เอ เนี่ยนะคะ ก็ขอเล่าให้ฟังนะคะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะสำหรับ C Class เนี่ยบอกเลยว่าเน้นในเรื่องของสมรรถนะนะคะ แล้วก็ความกว้างขวางของ body ในขณะที่ ซี แอล เอ เนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของความสปอร์ตของรูปลักษณ์นะคะ แล้วก็ความปุ๊ดป๊าดนะคะในการขับขี่นั่นเองค่ะ ท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจเลือกได้นะคะ ที่โชว์รูมของ Benz Motor Mall ของเราเนี่ยมีให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะ ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้าหกสี่หนึ่ง หรือ add ไลน์มาคุยกันได้เลยที่เครื่องหมาย at แล้วตามด้วยชื่อโชว์รูมเรา Benz Motor Mall ติดกันไม่มีเว้นวรรคนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในการรีวิวครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ